V O A News.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง วี โอ เอ ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันพุธที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ ร่วมด้วยคุณรัตพลอ่อนสนิทร่วมดำเนินรายการวันนี้สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ ยูเครนรุกกลับส่งโดรนโจมตีสนามบินแห่งที่สามของรัสเซียในรอบสองวัน ไบเดนเยือนโรงงานผลิตชิปคอมพิวเตอร์ไต้หวันที่แอริโซนาสื่อซาอุเผยสีจิ้นผิงเตรียมเยือนกรุงริยาดวันพุธนี้ ค่าจีนเตรียมประกาศสิบมาตรการใหม่คุมโควิด มาทำความรู้จักเลแคเนแมบ ยาขั้นทดลองสำหรับโรคอัลไซเมอร์ แคลิฟอร์เนียพัฒนาทางแยกอัจฉริยะหวังลดอุบัติเหตุบนท้องถนน แรปเปอร์ไทยมิลลิติดโผสตรีผู้ทรงอิทธิพลและสร้างแรงบันดาลใจจาก บี บี ซี และจะปิดท้ายกันด้วยงานวิจัยที่เผยว่าผู้เกิดเดือนธันวาคมอาจได้รับของขวัญน้อยกว่าใครเพื่อน รอติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ เริ่มที่สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้สนามบินแห่งที่สามของรัสเซียจากการโจมตีของยูเครนในวันอังคารนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้ยูเครนแสดงศักยภาพในการโจมตีระยะไกลด้วยโดรนใส่ฐานทัพอากาศสองแห่งในดินแดนของรัสเซียนะคะเจ้าหน้าที่รัสเซียในเมืองเคิร์กซึ่งอยู่ติดพรมแดนยูเครนเปิดเผยภาพควันไฟลอยขึ้นจากสนามบินแห่งหนึ่งในช่วงเช้าวันอังคารหลังการโจมตีด้วยโดรนขณะที่มีรายงานว่าถังเก็บน้ำมันขนาดใหญ่ในบริเวณนั้นเกิดเพลิงไหม้แต่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะคะ เมื่อวันจันทร์ทางการรัสเซียยืนยันว่าโดรนของยูเครนซึ่งผลิตในยุคสหภาพโซเวียตได้โจมตีใส่ฐานทัพอากาศสองแห่งที่อยู่ห่างจากพรมแดนยูเครนหลายร้อยกิโลเมตรโดยมีฝูงเครื่องบินทิ้งระเบิดของกองทัพรัสเซียประจำการอยู่หลายลำและมีอีกฐานทัพอากาศนะคะไรอาซานไม่ไกลจากกรุงมอสโกแต่ทางยูเครนไม่ได้ออกมายอมรับว่าเป็นผู้โจมตีดังกล่าวแต่ได้แสดงความยินดีต่อการโจมตีครั้งนี้ด้วยค่ะคุณรัตพลคะ
ครับทางกระทรวงกลาโหมของอังกฤษระบุในวันอังคารนะครับว่าหากรัสเซียประเมินแล้วว่าเป็นการโจมตีแบบเจาะจงเป้าหมายอาจเรียกได้ว่าเป็นการล้มเหลวทางยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญที่สุดของรัสเซียในการปกป้องกองกำลังของตนเองนับตั้งแต่เริ่มสงครามนะครับและบอกด้วยนะครับว่าสายการบังคับบัญชาของรัสเซียนั้นกำลังระบุตัวตนและหาทางลงโทษเจ้าหน้าที่รัสเซียผู้รับผิดชอบที่ยินยอมให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นนะครับทางด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเปิดเผยว่ามีเจ้าหน้าที่รัสเซียเสียชีวิตสามคนในการโจมตีฐานทัพเมืองไรอาซานพร้อมระบุว่าเป็นการก่อการร้ายที่มีเป้าหมายทำลายอากาศยานระยะไกลของรัสเซีย ทั้งนี้เครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกล ทูโปเลฟของรัสเซียซึ่งประจำการอยู่ที่ฐานทัพอากาศแองเจลส์นั้นเป็นส่วนสำคัญในยุทธศาสตร์ด้านนิวเคลียร์ของรัสเซียนะครับคล้ายกับเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง ของสหรัฐที่นำมาใช้ในช่วงสงครามเย็นโดยรัสเซียได้ใช้เครื่องบินรุ่นดังกล่าวนี้ในการโจมตีเครือข่ายไฟฟ้าและพลังงานของยูเครนตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับสื่อนิวยอร์กไทมส์ของสหรัฐรายงานโดยอ้างคำพูดของเจ้าหน้าที่ยูเครนคนหนึ่งที่ระบุว่าโดรนที่ใช้ในการโจมตีเมื่อวันจันทร์ถูกส่งไปยังเขตแดนของยูเครนและได้รับความช่วยเหลือจากกองกำลังพิเศษที่อยู่ไม่ไกลจากฐานทัพอากาศที่ถูกโจมตีซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนยูเครนกว่าหกร้อยกิโลเมตรนะครับ ชาวรัสเซียแสดงความเห็นบนสื่อสังคมออนไลน์ชี้ว่าหากยูเครนสามารถโจมตีเข้ามาได้ไกลถึงดินแดนรัสเซียเช่นนี้ก็อาจจะสามารถโจมตีถึงกรุงมอสโกได้เช่นกันครับ
ค่ะกองทัพรัสเซียก็ตอบโต้การโจมตีของยูเครนในวันจันทร์ด้วยปฏิบัติการที่เรียกว่าการโจมตีอย่างหนักหน่วงต่อระบบควบคุมทางทหารของทางการยูเครนนะคะแต่ไม่ได้ระบุว่าเป้าหมายทางการทหารนั่นคืออะไรในขณะที่ยูเครนยืนยันว่ารัสเซียนั้นโจมตีใส่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลเรือนนะคะแต่จนถึงขณะนี้ค่ะยังไม่มีสัญญาณว่าทั้งสองประเทศจะยอมเข้าสู่การเจรจาสันติภาพโดยทางโฆษกรัฐบาลรัสเซียดมิทรี เปชคอฟได้ยืนยันว่ารัสเซียจะไม่ยอมเจรจาจนกว่ายูเครนและชาติตะวันตกจะยอมรับอธิปไตยเหนือดินแดนของยูเครนที่รัสเซียยึดครองมาได้และรัสเซียจะบรรลุเป้าหมายภายใต้ปฏิบัติการพิเศษทางทหารซึ่งรัสเซียไม่ได้ระบุว่าคืออะไรนะคะแต่ว่าทั้งสองฝ่ายก็หารือเรื่องการแลกเปลี่ยนตัวประกันแล้วโดยคาดกันว่าอาจมีการสลับตัวนักโทษระหว่างกันอย่างน้อยหกสิบคนนะคะยังอยู่ที่เรื่องของรัสเซียแต่ว่าไปที่มาตรการซึ่งส่งผลต่อรัสเซียจากทางสหภาพยุโรปด้วยใช่ไหมคะ
ครับคุณอิทธิการสหภาพยุโรปนั้นประกาศใช้มาตรการห้ามขนส่งน้ำมันดิบจากรัสเซียทางทะเลซึ่งมีผลบังคับใช้ในวันจันทร์นะครับพ่วงกับมาตรการกำหนดเพดานราคาน้ำมันรัสเซียซึ่งได้รับความเห็นจากกลุ่มประเทศสมาชิก จี เจ็ด และออสเตรเลียแล้วเมื่อเร็วๆนี้นะครับนักวิเคราะห์บางคนชี้นะครับว่าการห้ามขนส่งน้ำมันดิบรัสเซียทางทะเลครั้งนี้ถือเป็นมาตรการสำคัญที่สุดที่สหภาพยุโรปนำมาใช้เพื่อลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียโดยมีเป้าหมายเพื่อตัดรายได้ด้านพลังงานที่เชื่อว่ารัสเซียนั้นนำไปใช้ทำสงครามในยูเครนนะครับเออร์ซูลา ฟอนแดร์ไอเลนไลเอนประกาศมาตรการนี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ในช่วงที่อากาศยังอบอุ่นทำให้ดูเหมือนผลกระทบจากการขาดแคลนพลังงานในยุโรปนั้นอาจจะไม่รุนแรงนักแต่ขณะนี้นะครับเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วรัฐบาลในยุโรปต่างกังวลว่าการห้ามนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียอาจส่งผลรุนแรงกว่าในขณะที่รัสเซียเองก็ตัดการส่งออกก๊าซธรรมชาติไปยังยุโรปแล้วเช่นกันนะครับ Thierry Bros ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานแห่ง Sciences Po University ที่กรุงปารีสสรุปสถานการณ์ในยุโรปว่าตอนนี้นั้นเรากำลังเผชิญ สิ่งที่ต้องคิดถึงความสามารถในการสร้างความเจ็บปวดให้กับรัสเซียแต่ก็ต้องทำให้ฝ่ายเรานั้นเจ็บปวดน้อยกว่าด้วยครับคุณอิทธิการ
ค่ะก่อนหน้านี้นะคะ อี ยู ใช้มาตรการห้ามนำเข้าถ่านหินจากรัสเซียมาแล้ว และมารวมกับมาตรการใหม่ก็คือการห้ามนำเข้าน้ำมันดิบ และกำหนดเพดานราคาน้ำมันรัสเซียในตลาดโลกไว้ไม่ให้เกิน หกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ แต่ว่าบรอสยังไม่แน่ใจว่าวิธีนี้จะได้ผลหรือไม่เนื่องจากว่าน้ำมันและถ่านหินนั้นต่างเป็นสินค้าที่ทดแทนกันได้นะคะ ขณะที่ต้องจับตาในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ ซึ่ง อี ยู นั้นจะเริ่มใช้มาตรการห้ามนำเข้าผลิตภัณฑ์จากโรงกลั่นของรัสเซีย ซึ่งรวมถึงน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับยานพาหนะและเครื่องบิน โดยเชื่อว่าจะมีประสิทธิผลยิ่งกว่าการคว่ำบาตรน้ำมันดิบอีกนะคะขยับกลับมาที่สหรัฐค่ะ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเดินทางไปแอริโซนาในวันอังคารนะคะ เพื่อเยี่ยมชมโรงงานผลิตชิปคอมพิวเตอร์ของบริษัท ที เอส เอ็ม ซี ของไต้หวัน และเน้นย้ำความสำคัญของแอริโซนาในฐานะศูนย์กลางอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของสหรัฐนะคะ โดยโฆษกทำเนียบขาวได้แถลงว่าผู้นำสหรัฐจะเยือนโรงงาน ที เอส เอ็ม ซี ที่นครฟีนิกซ์ โดยกล่าวปราศัยถึงความสำเร็จของแผนเศรษฐกิจของรัฐบาลสหรัฐชุดนี้ที่ก่อให้เกิดการขยายตัวของภาคการผลิตค่ะ
Now they're gonna bring more of their supply chain here home. It can be a game changer. All told, T S M C is investing forty billion dollars here in Arizona, the largest foreign investment in the history of this state.
ผู้นำ สหรัฐกล่าวนะคะว่าการ ลงทุนมูลค่า
Over ten thousand construction jobs.
สี่หมื่น ล้าน ดอลลาร์นั้นเป็นการลงทุนต่างประเทศครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัฐแอริโซนาที่จะสร้างงานภาคก่อสร้างกว่า หนึ่งหมื่น ตำแหน่ง และงานอุตสาหกรรมไฮเทคอีก หนึ่งหมื่น ตำแหน่งนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้กับสหรัฐในการดึงสายการผลิตมายังอเมริกา และว่าภาคการผลิตของอเมริกานั้นกลับมาแล้วนะคะ เมื่อเดือนสิงหาคมค่ะ ไบเดนลงนามในกฎหมาย Chips and Science Act ซึ่งมีเป้าหมายแข่งขันกับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของจีนที่ได้รับการอุดหนุนอย่างมากจากรัฐบาลปักกิ่ง โดยจะรวมถึงการให้เงินทุน ห้าหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ให้แก่บริษัทอเมริกันในการผลิตชิปคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในอุปกรณ์เทคโนโลยีหลายอย่าง ตั้งแต่โทรศัพท์มือถือ เครื่องใช้ไฟฟ้าไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะคะ ขณะที่ตอนนี้ค่ะ แอริโซนาคุณรัตพล ขึ้นแท่นรัฐที่มีการจ้างงานในตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์เป็นอันดับสี่ของประเทศ ตามหลังแคลิฟอร์เนีย โอเรกอน เท็กซัสนะคะ แล้วก็การตัดสินใจของ ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งรวมถึงโครงการของ Intel ที่จะเข้ามาลงทุนในแอริโซนานั้น ก็เป็นการสร้างแรงดึงดูดใหม่ให้เข้ามาตั้งฐานและลงทุนในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องในแอริโซนาตามไปด้วยนะคะ
ครับ
ไปต่อกันที่เรื่องของภารกิจของประธานาธิบดีจีนที่เยือนซาอุดิอาระเบียใช่ไหมคะ
ครับ on tour นะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนั้นจะเดินทางไปถึงซาอุดิอาระเบียในวันพุธนี้นะครับเพื่อเริ่มกำหนดการเยือนเป็นเวลาสามวันนะครับถือเป็นการเยือนซาอุดิอาระเบียครั้งแรกของสีจิ้นผิงในรอบหกปีนะครับจากการเปิดเผยของสื่อซาอุในวันอังคารคุณนิติการ
ค่ะ
สื่อ Saudi Press Agency รายงานด้วยนะครับว่าการเยือนครั้งนี้จะรวมถึงการเข้าเฝ้าเพื่อหารือกับสมเด็จพระราชาธิบดีซาลมานแห่งซาอุดิอาระเบีย รวมทั้งมกุฎราชกุมารเจ้าชายโมฮัมเหม็ดเบนซัลมาน นอกจากนี้ประธานาธิบดีสีนั้นก็จะเข้าร่วมประชุมสุดยอดกับสมาชิกสภาความร่วมมือแถบอ่าวเปอร์เซีย หก ประเทศด้วยนะครับ การเยือนของผู้นำจีนในครั้งนี้มีขึ้นในขณะที่ซาอุดิอาระเบียนั้นกำลังมีความตึงเครียดกับสหรัฐในหลายประเด็นนะฮะตั้งแต่นโยบายด้านพลังงานไปจนถึงความมั่นคงและสิทธิมนุษยชนนะฮะทั้งนี้จีนเนี่ยถือเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งนำเข้าน้ำมันดิบราว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันดิบทั้งหมดที่ซาอุส่งออกนะครับนอกจากเรื่องพลังงานแล้วคาดว่าจีนนั้นจะหารือเรื่องโครงการลงทุนขนาดใหญ่ในซาอุซาอุดิอาระเบียนะครับรวมถึงตะวันออกกลางด้วย ซึ่งรวมถึงการร่วมก่อสร้างโครงการอภิมหานครแห่งอนาคตชื่อว่านีโอมมูลค่า ห้าแสนล้านดอลลาร์ตามแนวคิดของเจ้าชายบินซาลมานนะครับมกุฎราชกุมารบินซาลมานนั้นเคยเสด็จเยือนจีนนะฮะเมื่อปีคศสองพันสิบเก้าและทรงหารือครั้งสำคัญกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในครั้งนั้นด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะมาปิดท้ายช่วงนี้กันที่รัฐสภาอินโดนีเซียนะคะผ่านกฎหมายอาญาฉบับใหม่ในวันอังคารห้ามการมีเพศสัมพันธ์นอกสมรสโดยจะมีโทษจำคุกหนึ่งปีนะคะท่ามกลางความกังวลว่ากฎหมายนี้จะกระทบกับเรื่องการท่องเที่ยวและการลงทุนจากต่างประเทศตามรายงานของรอยเตอร์นะคะกฎหมายฉบับใหม่ผ่านความเห็นชอบจากทุกพรรคการเมืองในอินโดนีเซียค่ะจะมีผลบังคับใช้ทั้งกับชาวอินโดนีเซียและชาวต่างชาติโดยนอกจากห้ามมีเพศสัมพันธ์นอกสมรสแล้วยังห้ามการอยู่อาศัยด้วยกันของคู่รักที่ยังไม่ได้แต่งงานห้ามการดูหมิ่นประธานาธิบดีหรือสถาบันสำคัญของชาติห้ามเผยแพร่แนวคิดต่อต้านรัฐบาลและห้ามจัดการประท้วงโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้านะคะแต่ว่ากฎหมายนี้จะยังไม่มีผลบังคับใช้เป็นเวลาสามปีจากนี้นะคะเพื่อให้มีการจัดทำระเบียบข้อบังคับต่างๆซะก่อนโดยปัจจุบันอินโดนีเซียนั้นมีกฎหมายห้ามการคบชู้แต่ยังไม่มีกฎหมายห้ามการมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานนะคะซึ่งกฎหมายดังกล่าวถือเป็นหนึ่งในการต่อสู้ทางกฎหมายที่บรรดานักวิจารณ์ระบุว่าเป็นการบ่อนทำลายสิทธิเสรีภาพพลเมืองของประเทศประชาธิปไตยขนาดใหญ่อันดับสามของโลกนะคะขณะที่นักวิเคราะห์บางคนเชื่อว่าบทบัญญัติในกฎหมายนี้อาจนำไปสู่การเลือกปฏิบัติต่อคนบางกลุ่มภายใต้กฎหมายอิสลามและอาจสร้างความเสี่ยงต่อกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศได้นะคะแต่จนถึงขณะนี้ค่ะประชาชนอินโดนีเซียยังไม่มีเสียงตอบรับหรือต่อต้านกฎหมายฉบับนี้มากนักมีเพียงการประท้วงกลุ่มเล็กๆในกรุงจาการ์ตาเมื่อวันจันทร์และวันอังคารเท่านั้นค่ะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะช่วงหน้าประเด็นสุขภาพรออยู่ค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์โควิดกันสักหน่อยนะคะ ชาวกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของจีนได้รับอนุญาตให้เข้าถึงสวนสาธารณะซูเปอร์มาร์เก็ต อาคารสำนักงานและสนามบินโดยที่ไม่ต้องแสดงผลตรวจโควิดเป็นลบตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นไปแล้วนะคะ คุณรัตพล
ครับ
ขณะที่มีการคาดหมายว่าจีนจะประกาศ สิบ มาตรการใหม่ในการผ่อนคลายมาตรการควบคุมการระบาดของโควิดในวันพุธนี้ด้วยตามรายงานของรอยเตอร์นะคะโดยการผ่อนคลายมาตรการคุมโควิดที่ถือว่าเข้มงวดที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนั้น ขยับให้จีนเข้าใกล้ความปกติหลังการระบาดใหญ่ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าประชาชนบางส่วนเกิดความสับสนและกังวลเกี่ยวกับมาตรการที่ผ่อนคลายลงไป หลายคนไปแห่ซื้อชุดตรวจโควิดและยาลดไข้กันเป็นจำนวนมากนะคะ จนทางการต้องออกโรงเตือนว่าห้ามกักตุน และก็ห้ามโก่งราคาสินค้าเหล่านี้นะคะโดยเมื่อวันจันทร์จีนพบผู้เสียชีวิตจากโควิดที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบห้า คน แต่ผู้เชี่ยวชาญออกมาเตือนว่าถ้าจีนผ่อนคลายมาตรการโควิดเร็วเกินไป ก็อาจจะทำให้ยอดเสียชีวิตนั้นพุ่งเกิน หนึ่ง ล้านคนได้ค่ะ คุณรัตพลคะ
ครับ
ไปกันที่เรื่องราวด้านสุขภาพที่เรียกว่าอาจจะเป็น game changer หรือตัวเปลี่ยนเกมนะ เมื่อปลายเดือนที่แล้ว บริษัทผู้ผลิตยาของญี่ปุ่น เอไซ และไบโอเจนของสหรัฐ เผยผลการทดสอบยาบำบัดโรคอัลไซเมอร์ที่มีชื่อว่า Lecanemab นะคะ ซึ่งอยู่ในขั้นทดลอง
ครับ
ชี้เห็นถึงความสามารถในการชะลอการเสื่อมของสมอง แต่ว่าก็ยังมี มุมมองที่ยังไม่แน่ใจในทัศนะของผู้เชี่ยวชาญมีออกมาด้วย แต่ว่าวันนี้คุณรัตพลมีรายละเอียดเกี่ยวกับยาตัวนี้มานำเสนอด้วยใช่ไหมคะ
ครับทางบริษัทญี่ปุ่นนะเอไซแล้วก็ ไบโอเจนของอเมริกาเนี่ยพูดถึงยาตัวนี้นะฮะเลคาเนแมบมาระยะหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่าที่เป็นข่าวก็คือว่าเอาผลการศึกษามาเปิดเผยนะหลายคนเนี่ยจดจ่อกับผลการศึกษามานานนะ
อืม
แล้วก็ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์สำคัญนะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ Journal of New England Medicine นะ
ค่ะ
ผลที่เปิดเผยออกมานะครับในวันที่สามสิบพฤศจิกายนเนี่ย บอกว่าทดลองกับผู้ป่วยอัลไซเมอร์ระยะเริ่มต้น หนึ่งพันแปดร้อย คนก็ถือว่ามีจำนวนมากจำนวนระดับหนึ่งนะแล้วก็เห็นว่ายาเลคาเนแมบเนี่ยสามารถชะลอการเสื่อมลงของสมองได้ราวห้าเดือนจากช่วงการทดลองยาวนานสิบแปดเดือนนะนั่นเป็นข้อมูลของเจ้าหน้าที่ของบริษัทเอไซมาเปิดเผยกับสำนักข่าว เอ พี นะครับนอกจากนั้นแล้วผู้ป่วยระยะเริ่มแรกเหล่านี้เนี่ยยังมีความเสี่ยงลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะเข้าสู่อัลไซเมอร์ระดับถัดไป
อืม
ซึ่งทางบริษัทเอไซเนี่ยบอกว่านั่นหมายถึงระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นสำหรับการอยู่ในระดับเริ่มต้นของความเจ็บป่วยอัลไซเมอร์นะครับ ข้อสรุปของการศึกษานี้นะฮะขีดเส้นใต้ก็คือว่ายาเลคาเนแมบเนี่ยมีสามารถที่จะช่วยชะลอความเสื่อมของสมองให้ช้าลงนะโดยระดับเขามีระดับวัดสิบแปดขั้นเขาบอกว่าช่วยชะลอความเสื่อมของสมองได้ครึ่งขั้นนะ
ค่ะ อืม
ถามต่อไปนะว่ายาชนิดนี้เนี่ยทำให้ผู้ที่สันทัดกรณีคิดอย่างไรจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ป่วยอัลไซเมอร์ได้มากน้อยแค่ไหนคุณนิติการ
ค่ะ ค่ะ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังสรุปไม่ได้พูดง่ายๆว่ามีความเห็นเป็นสองด้านนะครับคือด้านหนึ่งเนี่ยบอกว่า
อืม
แม้จะเปลี่ยนแปลงได้แค่ครึ่งขั้นจากทั้งหมดสเกลสิบแปดขั้นเนี่ย ก็มีข้อดี สองสาม ประการนะประการแรกก็คือว่าการที่ผู้ป่วยเนี่ยอัลไซเมอร์ยังสามารถที่จะดำเนินกิจกรรมทางชีวิตต่างๆได้ด้วยตนเองเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็นผลดีนะประการที่สองนะฮะ
ค่ะ
คนจากสมาคมอัลไซเมอร์ก็บอกว่าระยะเวลาของการใช้ชีวิต ทำกิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัวได้แม้จะเป็นระยะเดือนเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับจิตใจนะ
อืม
อีกประการหนึ่งนะเขาบอกว่าน้อยครั้งนะที่ยาที่ใช้บำบัดอัลไซเมอร์จะเห็นผลความคืบหน้าในการชะลอความเสื่อมของสมองเนี่ยก็ถือว่า ทางการแพทย์เนี่ยมีความจำเป็นนะที่ต้องศึกษาแล้วก็สังเกตกระบวนการชะลอความเสื่อมนี้นะนั่นก็เป็นส่วนที่บอกว่าดีนะอาจจะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตในขณะเดียวกันนะครับก็มีแพทย์จาก
อืม
สมาคม National Institute of Aging นะ บอกว่าเป็นไปได้ยากที่ความแตกต่างเพียงแค่ครึ่งขั้นนะฮะ จะทำให้เกิดผลเปลี่ยนแปลงอย่างประจักษ์ต่อผู้ป่วยแต่ละคนนะ แพทย์ผู้นี้ชื่อ Madhav Thambisetty นะซึ่ง Thambisetty ซึ่งเขาบอกว่าที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดในฐานะ ตัวแทนขององค์กรรัฐนะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยมองว่ามีข้อ ทั้ง ผลบวกแล้วก็สิ่งที่ยังมีคำถามอยู่นะ ในการศึกษาครั้งนี้นะมีการตั้งคำถามด้วยเหมือนกันว่า มีผู้เสียชีวิตสองรายนะ
อืม
ในการใช้ยาเลคาเนแมบซึ่งสองรายเนี่ยมีปัญหาสุขภาพด้านอื่นที่จะต้องรับยาที่ทำให้เลือดจางลงนะ
ค่ะ
ทางบริษัทเอไซก็บอกว่ายายาของตนเองชนิดนี้เลคาเนแมบเนี่ยไม่ได้มีผลเชื่อมโยงเป็นสาเหตุต่อการเสียชีวิตของสองบุคคลดังกล่าวครับ
ค่ะ อันนี้พูดมาสักพักนึงหลายคนอาจจะสนใจ เพราะว่ามันน่าจะดูเหมือนจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมในเรื่องของการรักษาอัลไซเมอร์ แต่ว่ายาตัวนี้มันทำงานยังไงคะ
ครับในผู้ป่วยอัลไซเมอร์นะครับจะมีสารโปรตีนที่เรียกว่าอะมิลอยด์นะครับสารนี้เนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่ง แล้วก็มีหลายสารด้วยนะที่เป็นสาเหตุของอัลไซเมอร์เขาบอกว่ายาเลคาเนแมบเนี่ยเข้าไปโจมตีสารโปรตีนอะมิลอยด์ดังกล่าวนอกจากนั้นแล้วนะในรายงานของ
ค่ะ
Reuters บอกว่า ยาเลคาเนแมบเนี่ยก็ยังสามารถลดระดับสารเทานะครับภาษาอังกฤษ ที เอ ยู ซึ่งก็เป็นโปรโปรตีนอีกชนิดหนึ่งที่เขาบอกว่าสร้างเส้นใยที่เป็นพิษต่อเซลล์สมองนะ
อืม
เจ้าหน้าที่จากหน่วยงาน Alzheimer Association นะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกๆที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยมีโอกาสทำความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการชะลอโรคอัลไซเมอร์นะ แล้วก็โดยทั่วไปแล้วเนี่ย สารที่มีฤทธิ์โจมตีอะมิลอยด์นะ มักจะมีผลข้างเคียงคุณนิติการ
ค่ะ
คือทำให้สมองบวมหรือบางครั้งเนี่ยทำให้มีเลือดออกในสมองซึ่งก็เช่นเดียวกันนะยาเลคาเนแมบเนี่ยก็มีผลข้างเคียงดังกล่าวเหมือนกันแล้วก็พบอาการสมองบวมประเภทหนึ่งใน
อืม
สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ยานี้ในการทดลองครั้งนี้นะทางบริษัทบอกว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่ในการทดลองเนี่ยมีอาการแทรกซ้อนลักษณะนี้แค่อ่อนๆเท่านั้นหรือไม่ก็ไม่แสดงอาการเลยก็ว่าได้ครับ
ค่ะคำถามสุดท้ายโอกาสในการที่จะนำยาตัวนี้มาใช้จริงในวงกว้างเนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
มีนะครับเพราะว่าทางบริษัทเนี่ยบอกว่าจะยื่นเรื่องนะให้ เอฟ ดี เอ หรือว่าองค์การอาหารและยาของสหรัฐเนี่ยพิจารณาแบบเร่งด่วนนะ
ค่ะ
ซึ่ง เอฟ ดี เอ เนี่ยมีกำหนดที่จะต้องอนุมัติว่าจะเข้าโครงการเร่งด่วนสำหรับการพิจารณายาเลคาเนแมบหรือไม่ภายในวันที่ หก มกราคมแต่ถึงอย่างไรเนี่ยทางบริษัท เอไซ ก็บอกว่าจะผลักดันให้มีการ พิจารณาอยู่แล้วนะเพื่อสำหรับการใช้ในวงกว้างในลำดับถัดไปนะแพทย์จากเมโยคลินิกนะท่านหนึ่งนะชื่อนายแพทย์พีเทอร์สันเนี่ยบอกว่า ถึงแม้ว่าจะได้รับการอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ แล้วเนี่ยตนก็อาจจะยังไม่ใช้ยาชนิดนี้สำหรับผู้ป่วยอัลไซเมอร์ที่ต้องกินยาคู่ขนานที่เป็นยาที่ทำให้เลือดจางตามที่ดูจากผลการวิจัยที่ผ่านมานะครับที่น่าสนใจที่ผมว่าคนตั้งตารอเพราะว่าไม่นานนี้นะครับมีการอนุมัติยาชนิดแรกที่ใช้โจมตีสารแอมิลอยด์ชื่อยาอะดูเฮมนะฮะเป็นของบริษัทไบโอเจนแต่ว่า
อืม
ในครั้งนั้นเนี่ยถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าผลการทดสอบเนี่ยยังไม่ได้มีข้อมูลยืนยันว่าได้ผลมากเพียงพอแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนใช้น้อยนะและยาเนี่ยก็ราคาแพงแถมวงการการแพทย์ก็กำลังรอดูผลการวิจัยจากยาเลคาเนแมบครั้งนี้อยู่ด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณรัตพลที่นำบทความที่เกี่ยวกับเรื่องของยาที่ช่วยรักษาอัลไซเมอร์ในขั้นต้นออกมานะคะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันค่ะช่วงหน้ายังมีข่าวสารที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ
Voice of America, V O A, Washington.
เช็คสภาพตลาดหุ้นกันสักหน่อยนะคะวันนี้แดงทั้งกระดานและแดงหนักอีกแล้วนะคะเป็นวันที่สี่แล้วดาวโจนส์ปิดลบสามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบหก จุด NASDAQ ปิดลบสองร้อยยี่สิบห้าจุดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพั พันสิบห้า จุดนะคะ เอส แอนด์ พี ปิดลบ ห้าสิบแปด จุดที่ สามพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด จุด ราคาทองคำบวก ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์กับอีก สามสิบ เซนต์ต่อออนซ์นะคะ วันนี้เรื่องราวของคนไทยในเวทีโลกกันบ้างนะคะ ดนุภาคณาธีรกุลหรือมิลลิค่ะแรปเปอร์สาวชาวไทย ติดอันดับหนึ่งในร้อยผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลและสร้างแรงบันดาลใจจากทั่วโลกประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ จากสื่อ บี บี ซี ของอังกฤษ โดยเธอได้ขึ้นทำเนียบ บี บี ซี หนึ่งร้อย Women สองพันยี่สิบสอง นะคะ เช่นเดียวกับโอเลนาเซเลนสกาสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของยูเครน ปริยังกาโชปราโจนาส นักแสดงชื่อดังชาวอินเดียนะคะ และบิลลี่ไอลิช นักร้องนักแต่งเพลงชาวอเมริกันนะคะ โดย บี บี ซี ระบุว่ารายชื่อหญิงทั้ง หนึ่งร้อย คนนี้ สะท้อนถึงบทบาทสำคัญของผู้หญิงท่ามกลางความขัดแย้งทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตั้งแต่การประท้วงเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงในอิหร่าน จนถึงเหตุการณ์รัสเซียรุกรานยูเครนนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผู้หญิงที่ติดอันดับ หนึ่งร้อย คนของปีก่อนๆนั้นเสนอชื่อให้ผู้หญิงคนอื่นติดอันดับในปีนี้ด้วยนะคะ ก็สามารถไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะคะ เอาละค่ะ เรื่องราวของเทคโนโลยีวันนี้นะคะ แคลิฟอร์เนียกำลังพัฒนาทางแยกอัจฉริยะที่ใช้ระบบเซ็นเซอร์ ตรวจจับสัญญาณที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่ออุบัติเหตุนะคะ ซึ่งคุณคมสันศรีธนวิบูลชัยนำรายงานของผู้สื่อข่าว วี โอ เอ มาถ่ายทอดเสนอส่งท้ายค่ะ
ครับเมื่อเทคโนโลยียานยนต์มีความฉลาดมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญมองว่าอาจจะถึงเวลาแล้วที่โครงสร้างพื้นฐานบนท้องถนนที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นสัญญาณไฟจราจร ป้ายบนถนนทางหลวง และตัวถนน ควรที่จะสามารถสื่อสารกับผู้ที่ขับขี่ยวดยานพาหนะได้ ในเมืองเออร์ไวน์รัฐแคลิฟอร์เนียมีการติดตั้งเซ็นเซอร์จราจรแบบใหม่บริเวณทางแยกสำคัญสองแห่ง โดยระบบจะสามารถตรวจวัดจำนวนรถที่เพิ่มขึ้นบนท้องถนน ทำการปรับจังหวะสัญญาณไฟจราจรให้สอดคล้องกับปริมาณและการจราจรในพื้นที่โดยอัตโนมัติ รวมถึงเพิ่มระยะเวลาของสัญญาณไฟเขียว ระบบเซ็นเซอร์ยังสามารถแยกแยะระหว่างคนเดินบนทางเท้าและผู้ที่ขี่จักรยาน ซึ่งวันหนึ่งระบบดังกล่าวอาจจะสามารถแจ้งเตือนอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นให้แก่ผู้ที่ขับขี่ในระยะใกล้ผ่านบริการแอปพลิเคชันแผนที่ได้ เทคโนโลยีหลักเบื้องหลังความสามารถทั้งหมดนี้นะครับชื่อว่าไลดาร์เทคโนโลยีตรวจจับระยะไกล ซึ่งใช้ระบบแสงเลเซอร์ เพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งพิกัดต่างๆ ซึ่งทำงานคล้ายกับเรดาร์ แต่แทนที่จะใช้เสียงเพื่อตรวจวัด เซ็นเซอร์นี้จะใช้แสงในการสร้างภาพของทางแยกและบริเวณโดยรอบขึ้นมา
It shoots out light beams, and it knows when it shot out a certain light beam, and it's waiting for when does that light beam come back.
เบรกเลนผู้จัดการโครงการจากมหาวิทยาลัยแห่งแคลิฟอร์เนียวิทยาเขตเออร์ไวน์อธิบายว่าเซ็นเซอร์จะยิงลำแสงออกมา ระบบจะคำนวณว่ายิงลำแสงออกมาเมื่อใด และลำแสงดังกล่าวเดินทางกลับมาในระยะเวลาเท่าใด ที่ผ่านมามีการใช้งานกล้องวิดีโอบริเวณทางแยกเป็นเวลานานแล้ว แต่วิธีดังกล่าวไม่ได้ให้ข้อมูลที่เกิดขึ้นตามเวลาจริงแก่ผู้ขับขี่ ในขณะที่เทคโนโลยีเซ็นเซอร์ไลด้าจะหมุนรอบตัว มีวิสัยทัศน์ สามร้อยหกสิบ องศา ครอบคลุมได้ไกลถึง แปดสิบ เมตร ข้อมูลที่ระบบได้มาจะสามารถประมวลผลได้ในทันที และข้อมูลนี้จะช่วยให้ผู้ขับขี่ได้ปรับตัวให้สอดคล้องกับสถานการณ์
We're looking at ways that we can be more proactive. We're looking at ways that we can prevent accidents from happening. So this will capture those near misses um, uh, that happen, or um, even take in consideration pedestrians and bicyclists.
ฟาราคานนายกเทศมนตรีเมืองเออร์ไวน์เปิดเผยว่าเทคโนโลยีนี้มาพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะลดจำนวนอุบัติเหตุ ทั้งที่เกิดกับคนที่เดินทางเท้า ผู้ขี่จักรยาน รวมถึงคนขับรถยนต์ เธอกล่าวว่าเรากำลังมองหาวิธีเชิงรุกมากขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ระบบนี้จะช่วยจับภาพทั้งคนเดินถนนและผู้ขี่จักรยานใกล้กับจุดเกิดเหตุ ผู้ที่สนับสนุนโครงการนี้ยังชี้ถึงประเด็นความเป็นส่วนตัวโดยเทคโนโลยีดังกล่าวจะไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล เช่นทะเบียนรถหรือข้อมูลของประชาชนแต่ละคน ทางการของเมืองเออร์ไวน์วางแผนที่จะติดตั้งเซ็นเซอร์บริเวณทางแยกอีกจำนวน ยี่สิบห้า จุด ทั้งนี้การใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เข้ามาปรับปรุงการจราจรในเมือง ยังเป็นการช่วยเสริมในเรื่องการใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ส่งท้ายด้วยเรื่องเศร้าของชาวธันวานะคะ การสำรวจล่าสุดบอกว่าคนที่เกิดในเดือนธันวาอาจพลาดโอกาสรับของขวัญวันเกิดมากกว่าคนเดือนอื่นๆกว่าร้อยชิ้นตลอดช่วงชีวิตเลย โดยการศึกษาที่จัดทำโดยเว็บไซต์จำหน่ายสินค้าออนไลน์ Not on the High Street เก็บข้อมูลชาวอังกฤษ สองพัน คนบอกว่าคนที่เกิดในราศีธนูหรือราศีมังกรอันนี้ไม่ใช่ดูดวงนะ แต่ว่าคือเกิดในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยจะได้รับของขวัญวันเกิดน้อยกว่าคนที่เกิดในช่วงเวลาอื่นเฉลี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ ชิ้น ตลอดช่วงชีวิตของเขาปมมันคือตรงกับวันคริสต์มาสพอดิบพอดี
อืม
โดยบอกว่าคนที่เกิดเดือนธันวาคมได้รับของขวัญเฉลี่ย สี่ ชิ้นในเดือนในวันเกิด แต่คนเดือนอื่นๆเนี่ยได้ของขวัญเฉลี่ย หก ชิ้น แล้วก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าได้ของขวัญวันเกิดควบกับวันคริสต์มาส และ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าผิดหวังหรือกลุ้มใจกับปริมาณของขวัญที่ได้ อยากรู้ขึ้นมาทันทีคุณรัฐพลว่าเขาได้อะไรกันที่ถือว่าเป็นปัญหาและกลุ้มอกกลุ้มใจค่ะ
เขาบอกว่าที่จะได้รับมากและทำให้ผิดหวังมากที่สุดก็คือเขาบอกประเภทช็อกโกแลตนะช็อกโกแลตคริสต์มาสเนี่ยเขาบอกว่าผิดหวัง
อืม ค่ะ
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผิดหวังรองมาคือประเภทเครื่องสำอางชุดเทศกาลคริสต์มาสคงจะเป็น
อืม
packaging ที่เป็นต้นคริสต์มาสอะไรต่างๆเขาบอกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
บอกผิดหวังอันดับสามคือน้ำหอมกลิ่นแนวคริสต์มาสนะ
อืม
สิ เก้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในการสำรวจระบุว่าพวกเขานั้นได้รับของขวัญวันเกิดที่ห่อด้วยกระดาษคริสต์มาสนะ นั่นก็น่าเสียใจนะ และบอกว่าเกือบ
ค่ะ
ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ระบุว่าพวกเขาได้รับของขวัญธีมคริสต์มาสซึ่งทำให้รู้สึกเหนื่อยหน่ายแล้วก็เสียอกเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะ และกว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกต้องรอจนกระทั่งถึงฤดูลดกระหน่ำซัมเมอร์เซลช่วงคริสต์มาสนี่แหละถึงจะได้ของขวัญ
โอ้โห ไม่เพียงแต่ของขวัญเห็นบอกงานปาร์ตี้ก็ลำบากนะ ในการสำรวจบอกหนึ่งในสามของการสำรวจเนี่ยต้องยกเลิกงานเพราะว่าติดงานนาทีสุดท้ายแล้วก็หนึ่งในหกนะคะ ในการสำรวจบอกว่าต้องจัดงานควบรวมไปกับการฉลองวันคริสต์มาสด้วยนะคะ เอาละค่ะ และที่จบไปนะคะ ก็คือข่าวสดสายตรงกับ วี โอ เอ วันนี้นะคะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณรัฐพลอ่อนสนิทต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Voice of America, Washington.
ครับ
Voice of America, Washington.
สวัสดีค่ะ คุณรัตพล คุณนีธิกาญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธีรรัตน์
สวัสดีครับ
วันนี้มีหลายเรื่องเลย เทคโนโลยีที่ทำให้คนจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ ทางแยกอัจฉริยะ
ค่ะ
รวมถึง รวมถึงเทคโนโลยีด้านการแพทย์ยาที่จะมาช่วยเรื่องเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของคนที่น้อยใจเหรอคะ ตกลงเขาอยากได้ของขวัญยังไงนะ ที่ต้องใส่รูป
นะอ่านข่าวด้วยอารมณ์นะ <laughs> เหมือนคนเกิดเดือนธันวาเลย
อ๋อเออใช่
พูดแทนพูดแทนทุกคนที่เกิดเดือนธันวาคมว่าเออจริงๆแล้วหลายเรื่องที่บอกว่าอ๋อได้ห่อของขวัญเหมือนกับเทศกาลคริสต์มาสนี่อาจจะมีส่วนดูมีความเป็นเป็นไปได้สูงแล้วก็การได้ของที่เป็นรวมฮิตเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงเพราะว่าในช่วงส่งท้ายปีเนี่ยแพ็กเกจจิ้งการหีบห่อบรรจุภัณฑ์ต่างๆเขาก็จะจัดสินค้าไปในธีมคริสต์มาสเพราะ
ดิฉัน ใส่
อืม
ฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหมือนเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับคนซื้อที่ว่าอุ๊ยอันนี้ก็สวยอันนี้ก็คุ้มแต่พอดูหีบห่อกล่องแล้วก็เลยทำให้ผู้รับเนี่ยรู้สึกเซ็งไปเหมือนกันนะคะ
คือไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นได้รับสิ่งพิเศษในวันพิเศษแต่ว่าเป็นของ
อืม
ใช่ใช่
ที่มาตามเทศกาลมากกว่าอืม
ใช่ก็เลยทำให้แบบเออเขาก็เป็นการเผยความในใจของชาวเดือนธันวานะคะถ้าใครมีญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงที่เกิดในเดือนนี้ก็เข้าอกเข้าใจเขาหน่อยใส่อกใส่ใจกันเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าถ้าบอกว่าตลอดช่วงชีวิตได้น้อยกว่าเพื่อนตั้งหนึ่งร้อยหกสิบชิ้นนี่ก็แอบเศร้าแทนเหมือนกันนะคะ